สวัสดีครับสำหรับท่านที่จะขึ้นไปเที่ยวชมทะเลหมอกบนม่อนเงาะวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอแนะนำที่พักไร่ส้มแบงค์ดอยนะครับ ที่พักใกล้กับม่อนเงาะนะครับ พอเราขับรถมาถึงบ้านเหล่านะครับก็จะมีทางแยกเลี้ยวขวานะครับขึ้นไปสู่ ไร่ส้มแบงค์ดอย ไร่ส้มแบงค์ดอยเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่ได้มาพักค้างคืนก็อาจจะมานั่ง จิบกาแฟชมวิวที่นี่ได้นะครับ และที่นี่นะครับเขายังปลูกไม้ดอกนะครับหลากหลายชนิดให้เราได้ชมได้ถ่ายรูปนะครับ บริเวณที่พักของ ไร่ส้มแบงค์ดอยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสวนส้มนะครับ ที่นี่เขาปลูกส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ก็จะได้บรรยากาศท่ามกลาง สวนส้มนะครับ และตัวที่พักนะครับก็จะอยู่บนเนินเขาด้านบนนะครับ จะมีที่พักสองประเภทนะครับจะมีบ้านเป็นหลังนะครับและจะมีเป็นเต็นท์โดมนะครับชอบแบบไหนก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับถ้าชอบบรรยากาศหน่อยก็เต็นท์โดมน่าจะดีกว่านะครับ จากตัวที่พักนะครับเราก็จะมองลงไปในหมู่บ้านนะครับเห็นวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องหมอกนะครับตอนเช้าจะมีหมอกลงแทบทุกวัน ภายในที่พักของไร่ส้มแบงค์ดอยนะครับในเต็นท์โดมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีก็จะมีเครื่องนอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวปกติครับเหมือนเหมือนในบ้านพักด้านบนนะครับ แต่นานๆเราจะได้ออกมาสูดอากาศออกมาพักผ่อนผมว่าการนอนเต็นท์โดมเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับได้เปลี่ยนบรรยากาศการนอนบ้างก็ดีนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็สุดยอดเลยนะครับมีหมอกไหลผ่านหน้าเต็นท์เลย ยิ่งเวลาค่ำคืนนะครับ บรรยากาศยิ่งสวยงาม สั่งหมูกระทะมาทานหรือนั่งจิบไวน์เบาๆ ได้บรรยากาศมากเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ เราก็สามารถจะเดินชมไร่ส้มของทางสวนได้นะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์ดีๆเลยนะครับ ที่เราได้มาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ส้มกำลังเริ่มออกผลนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็คงจะแก่ออกสู่ตลาดได้นะครับ เราได้เห็นกรรมวิธีการฉีดยาส้ม สอบถามเจ้าของเขาบอกว่าเป็นการให้ยาแก้อักเสบแก่ต้นส้มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับ ใกล้เคียงกับไร่ส้มแบงค์ดอยเนี่ยนะครับ ก็จะมีไร่อะโวคาโด ตอนนี้ก็กำลังออกผลนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นต้นอะโวคาโดก็สามารถมาชมได้ตรงนี้นะครับ ครับ มาเที่ยวมาพักแถมได้ความรู้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าขึ้นมาเที่ยวม่อนเงาะยังไม่มีที่พักแวะได้นะครับ ไร่ส้มแบงค์ดอย ตามเบอร์โทรข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ